I am not trying to seduce you. Would you like me to seduce you?
เมื่อต้นปีที่ผ่านมา Runway 7 ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเวทีบ่มเพาะดีไซเนอร์ และส่งเสริมความหลากหลายในวงการแฟชั่นอเมริกา ได้เป็นแพลตฟอร์มแรกที่ทำให้นักออกแบบหญิงไทยอย่างออนซิริน บูรณุปกรณ์ ได้โชว์ผลงานออกแบบเครื่องแต่งกายในช่วงนิวยอร์กแฟชั่นวีค
มองเป็นหนึ่ง milestone แล้วกันค่ะเหมือนถ้าสมมติเป็นเกมมีสัก10เลเวลเราจะแบบเข้าเป็นเลเวล1แล้วเราผ่านเลเวล1อะไรเงี้ย
ผลตอบรับจากการแสดงงานบน Runway 7 ในครั้งนั้นทำให้ออนซิรินได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน ที่เรียกเธอว่าเป็นดีไซเนอร์หน้าใหม่ที่น่าจับตามอง
ก็ดีใจแล้วก็มันก็เป็นเหมือนหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นทางของเราเราไปต่อได้อะไรเงี้ยต่อไปก็คงต้องเจออะไรอีกเยอะแต่ว่าอย่างน้อย มันได้เริ่มละมันเหมือนเราก้าวเท้าเข้าไปใน industry จริงๆละซึ่ง industry นิวยอร์กก็เป็นอะไรที่มัน hard to break in มากๆเลยอะไรเงี้ยในการที่เราได้รับการยอมรับจากตรงเนี้ยก็ถือว่า very very good start
ครอบครัวของออนซิรินหรือหญิงทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างที่มาเรียนต่อด้านธุรกิจที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสหรือ UCLA เธอได้มาลงเรียนคอร์สการออกแบบแฟชั่นระยะสั้นที่ Parsons School of Design โรงเรียนด้านศิลปะและการออกแบบชื่อดังในนิวยอร์ก
Yeah, it's like it's going on with that.
ความชอบในศิลปะ รันเวย์ และการประกวดนางงามที่มีมาตั้งแต่เด็ก ประกอบกับเสียงตอบรับที่ดีจากอาจารย์ทำให้เธอตัดสินใจบินมาเรียนต่อด้านแฟชั่นดีไซน์อย่างจริงจัง
หญิงว่าหญิงค้นพบตัวเองจากคลาสนั้นเลยอะว่า เวลาหญิงทำงานอะคือหญิง enjoy มากแล้วก็หญิงก็แบบหญิงเรียน9โมงอย่างเงี้ยหญิงนั่งทำงานถึง6โมงแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปเรียนต่อเลยคือไม่ได้นอน <laughs> แต่ว่าคือเหมือนเรา enjoy จนเราแค่แบบอยากทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองอะ หญิงก็เลยรู้สึกว่ามันคงเป็นอย่างนี้มั้งเวลาคนมี passion กับอะไรสักอย่าง
ดีไซเนอร์ไทยวัย 27 ปี ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การฝึกงานกับเซมเซม ผู้ผลิตเสื้อผ้าหรูสำหรับสตรีและเด็กหญิง และกับดีไซเนอร์ชื่อดังของสหรัฐ อย่างแอนนาซุย หลังจากเรียนจบได้ไม่นาน เธอก็ได้รับการชักชวนจากผู้จัดรันเวย์7ให้นำผลงานออกแบบไปแสดงบนรันเวย์เป็นครั้งแรก
มันเร็วมากเลยอะคือเหมือนเพิ่งจบมาสัก 2-3 เดือนก็ ทำรันเวย์เลยเหรออะไรเงี้ยแบรนด์เราก็ยังไม่มีเราไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะเขาทำหลายรอบเนาะแต่ว่าแต่ละรอบเขาก็จะมีธีมของเขาว่าเขาอยากโชว์ความเป็นอะไรอยากให้เราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มา interview ว่าเราตรงกับโจทย์เขาไหมมันก็เลยกลายเป็นงานหินเพราะว่าหญิงไม่มีคือหญิงจบมาหญิงยังไม่มีสตูดิโอไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรเลย
เวลาที่กระชั้นชิดทำให้ออนซิรินต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำและคอยแก้ปัญหาสารพัดเรื่อง ตั้งแต่การที่ต้องไปแข่งขันกับแบรนด์ดังใหญ่ๆ เพื่อแย่งชิงซัพพลายเออร์ คนทำ pattern และนางแบบ ไปจนถึงการต้องเรียนรู้งานด้านประชาสัมพันธ์ และการประสานงานเรื่องภาพและเสียงที่จะปรากฏบนเวทีเดินแบบ
ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะคะแต่ก็ภูมิใจนะคือภูมิใจไม่ใช่แค่ว่าทำเสร็จมันเหมือนเรามี promise กับตัวเองว่าเราจะทำสิ่งนี้ทั้งที่จริงเวลาไม่พอคนไม่พอไม่มีอะไรพอแต่ว่าเราก็ทำมันจนเสร็จ
ปัจจุบันออนซิรินหรือหญิงกำลังมุ่งมั่นอยู่กับการผลักดันแบรนด์ของเธอ ภายใต้ชื่อออนซิริน ที่มีเอกลักษณ์เป็นการผสมผสานความหรูหราคลาสสิก เข้ากับความคมความเปรี้ยว แต่ก็ยอมรับว่าการจะทำห้องเสื้อให้สำเร็จนั้น ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการและเรียนรู้
หญิงว่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนคือแบรนด์หมดไม่ว่าคุณจะทำอะไรเราเป็นคนหนึ่งคนเนี่ยส่วนผสมเราเยอะเราคือแบรนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักแบรนด์ตัวเองก่อนไม่งั้นมันเหมือนเราขึ้นไปหน้าคลาสถ้าเราพยายามจะ present ตัวเองว่าเราเป็นใครแต่เราไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอย่างเงี้ยหญิงว่ามันคือสิ่งที่หญิงก็ยังเป็น challenge อยู่ว่าหญิงก็ต้องหาตัวเองให้เจอเพราะว่าไม่งั้นหญิงก็ไม่สามารถขายความเป็นเราได้ถูกไหมคะ
นักออกแบบจากเชียงใหม่ผู้นี้ มองว่าการที่วงการแฟชั่นสหรัฐ อ้าแขนรับความแตกต่างหลากหลายทำให้รากเหง้าความเป็นไทย เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ให้เธอได้จับดึง เอามาดัดแปลงใช้ในงานออกแบบเสื้อผ้า นอกจากนี้เธอยังได้รับแรงบันดาลใจ จากความเป็นไปและความย้อนแย้งบางประการของสังคมไทยอีกด้วย
หญิงเชื่อว่าในตัวศิลปินทุกคนที่เป็นศิลปินไทยมันมีความเป็นไทยอยู่ในตัวอยู่แล้วมันเหมือนเป็นหนึ่งใน ingredient ยังไงเราก็ออกจากเราไม่ได้อะไรเงี้ยหญิงก็เลยมีความภูมิใจว่าเหมือนเราได้เอา perspective ของศิลปินคนหนึ่งที่เป็นคนไทยไปให้โลกดู หรือว่าแบบบางทีแบบโลโก้ภาษาไทยเงี้ยเราก็แบบมีความแบบเอ้ยแกภาษาไทยมันขึ้นแล้วแบบอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับออนซิริน การใช้ชีวิตอยู่นิวยอร์กให้อะไรเธอหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจทางศิลปะ หรือบททดสอบในรูปแบบต่างๆ ที่สำคัญเธอมองว่านิวยอร์กพร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่มีความสามารถ ไม่ว่าจะมีพื้นเพมาจากไหน และเธอก็กำลังใช้โอกาสนี้ผลักดันให้นิวยอร์กเป็นบ้านของออนซิริน แบรนด์ของดีไซเนอร์หญิงไทย ให้จนสำเร็จ ดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America รายงานจากมหานครนิวยอร์ก